แต่มีตะขาบมีงู
เออแต่ตรงนั้นรกไหมมันดูดิ
เหรอคะ
เออ
ดู จะออกให้ได้เลย พาไปปล่อยเลย นี่ ป้าช่วยให้มันขยับหน่อยเดี๋ยวเจือบอ่ะขยับแล้วขยับแล้ว
ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะม่อน
ใช่ แตะบ้าง มาแตะ
เอาละเอาละ เดี๋ยวหาวิธีเอามันไปปล่อย
มันนะฮะ
ส่องไปดูสิ มันชอบอยู่ที่รกๆแบบนี้มั้ย
มันกลัวงูแหละ
ไม่มีไหม เราไม่ได้เข้าไปเนี่ย
ก็มันกลัวมัน
อ่ะดูนะหนึ่งสองสาม
ป้าพอออกมาก็ตัวเล็กนะ
ไม่เล็กอะ
อูตายแล้ว
ตัวเบลเร่งเลย
อูตายแล้ว